สบายดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนมื้อนี้ก็
อย่าไปตั้มอยู่พอดีรถอย่าไปตั้ม
ทองสาพาเลาะสิมาเบิ่งเฮ็ดละวันปลุกเถงอาจารย์บุญตาเนาะอยู่วีระนาพระโฮยวีระ
เล็กอยู่พี่เด้อเล็กเด้อ
ว่ามันสิเป็นแนวใดให้ทุกคนเบิ่งชมไปเลย
น้ำก้อนเพิ่นเลยครับ
ตอนนี้กำลังเตาะจ่ายเนาะตอนนี้เตาะจ่ายสิดึงขึ้นนี่ละมันใช้วิธีวิธีเตาะจ่ายมันดึงขึ้นสบาย
หมดให้ไปจักจางนั่นนะ
มาขออีกลายเพิ่มเลย
ว่า
บ่ไม่ป้องบ่ตีนี่นะ
ถอยถอยขึ้นก่อนนึกว่าถอยมันตกบ่
ลงตั้งที่ดินนะเฮ้ย
ยังไงอะไรยังมันไหลไปเชื่อ
ถอย
แล้วย่อเอาไหลนี่มันเลิศอ่ะ
ไม่เลยเป็นมูเลยเอาได้จ้ะ
ไม่ไม่
อ่าไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองครับ
บัตรที่ของมันจัด
ยันลายเชื่อกันนี่
มีว่า
ปึ๊บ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 
ที่ของมันไปในกันหน้า
ไปเลย
ตั้งมันก็ย่อเยอะเลย
เอาแม่หมูย่อแล้วอ่ะ
ของมูไม่เอา
เออเชียร์ตึงมาโลด
เออแล้วเหรอเต็โอ้ยแต่ว่านี่ชาติหน้าเนาะมาเห็นน้องคน
ไม่ยันตะเลิศไม่โคตีนมัน
เอามานี่ย่
ย่อคนละพ่ายวะ
อย่อข้างนึงก็ได้
ยอชนนึงก็เลย
ชื่อตัวดังเดียวนี่โว้ยใจเลยชื่อผู้กลางยังย่อขึ้นแล้วชื่อสองก็เลย
ชื่อสองก็ได้ยังมันใจได้
ชื่อชองชื่อหน้าชื่อเฉียนเจนี่กลางคืนชื่อ
อืมแม่นเลยเลย
ย่อไปรถนาเลย
อ่า
ย่อเธอย่อเธอละข้างนี่จ้ะย่อเธอละข้าง
มือได้ไม่แข็งค่อยนะ
เออถึงเช้านะโมยโอ้ยเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ขึ้นขึ้นนั่นขึ้น
คนนั้นเลย
ย่อนั่นไม่ได้เด้
ย่อรถกันย่อย่อย่อไป
พร้อมเดียวเด้อแถวกลางของแม่แม่
หนึ่งสองสาม
นี่นี่ไงเฮ็ด
เลย
ชื่อไว้
เลย
เฮ้ยแบบนี้เย็ดเด้อตัวใหญ่เฮ้ย
ตามมาเลยตามตาม
เจ็บปะเจ็บปะโยกเจ็บแล้วหมอนี่
หมอย
ชื่อมันเพลงนี่นะบ้ามันนะ
นี่ตามเช้าเช้าตัวเงยนี่ขึ้นเงยไม่เปลี่ยนอยู่
พอพอมาเฮ้ยดอน
มาเอานี่ก็การปลุกเถงกันได้ใส่ไม้ห้อยใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะใกล้สิต่อหลังต่อไปแล้วนี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วขอทุกคนที่มาเบิ่งกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปเด้อ